วันนี้พี่ลูกชิ้นจะมาจัดการทาสีสายไฟที่เป็นสีขาวอยู่หน้าบ้านพอทาเสร็จก็จะกลมกลืนกับบ้านแบบนี้ ที่บ้านโคกหนองนาตอนนี้มีน้ำประปาใช้แล้วพี่ลูกชิ้นอาบน้ำแต่งตัวที่นี่เลย ช่วงนี้อากาศร้อนมากก่อนจะไปทำกิจกรรมต่างๆพี่ลูกชิ้นก็จะทาด้วยโรลออนของ Ri en ดีโอนี้เหมาะกับหน้าร้อนมากจะช่วยระงับกลิ่นกายลดเหงื่อได้ยาวนานถึง
ตัว
สี่สิบแปด ชั่วโมงโรลออนของ
โล
Ri en จะให้กลิ่นหอมละมุนหอมแบบสะอาดสะอาดพี่ลูกชิ้นใช้มาสักพักรู้สึกว่ารักแร้กระจ่างใสขึ้นและที่สำคัญไม่ทิ้งคราบขาวบนเสื้อการตัวเองเรียบร้อยตอนนี้ก็ไปเริ่มงานกันได้แล้วค่ะสีที่จะนำมาทาสายไฟพี่ลูกชิ้นใช้เป็นสีที่ทาไม้ตัวเดียวกับบ้านเลย
จัด
ทีแรกจะหาซื้อสีกระปุกเล็กๆไม่มีนะคะ ก็เลยจัดกระปุกใหญ่มา อันนี้ราคา สี่ร้อย นิดๆสีที่เหลือปิดฝาให้สนิทสามารถเอาไปทาไม้อย่างอื่นได้
สี
เมื่อหนึ่งสัปดาห์ก่อนน้องเอฟมาเดินสายไฟให้พี่ลูกชิ้นติดตรงที่ว่าไม่สามารถเจาะไม้ได้ก็เลยต้องใช้ท่อสีขาวในการโยงสายไฟแบบนี้น้องก็เดินไฟเรียบร้อยดีมากๆ
น้อง
แต่ว่าท่อสายไฟมันเป็นสีขาวดูไม่กลมกลืนกับบ้านพี่ลูกชิ้นก็เลยจะทาสีสักหน่อยทีแรกนึกว่าทาง่ายๆที่ไหนได้ต้องทา
ที
สองถึงสาม รอบขึ้นไปเลยเพราะว่าสีมันไม่ค่อยติดท่อนี้พี่ลูกชิ้นก็มีหลานมาช่วยด้วยอีกหนึ่งคนนะคะ
วัน
ถ้าทาคนเดียวก็คงจะแย่แน่ ตอนนี้พี่ลูกชิ้นกับหลานก็ทาสีครบรอบที่สามแล้วเหนื่อยเหมือนกันนะคะ ทุกคนแต่ว่าผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยก็กลมกลืนกับบ้านใช้ได้เลย พี่ลูกชิ้นกับหลานทาสีกันมาเป็นชั่วโมงเหงื่อออกแล้วก็ร้อนมากๆหลานก็ถามว่าพี่ลูกชิ้นใช้โรลออนอะไรอะเหงื่อออกกลิ่นก็ยังหอมประสิทธิภาพของโรลออน
ปั๊ม
Ri en นี่ดีมากๆเลยนะคะ ถ้าใครสนใจสามารถหาซื้อได้ที่วัตสันหรือว่าใน TikTok Shop ก็มี